โอเค สรุปว่าผู้ชายคนนี้ไม่รับตุ๊กตาหมีจากเรา อ๋อ ที่เขาไม่รับก็เพราะว่าเขามีเอ่อมีภรรยาแล้วก็มีลูกแล้วนะคะ น่าพากันขึ้นรถไปด้วย
Paid with blood or some sort of pain. You caused a permanent stain.
สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้เราก็นี่เลยได้มาทำการแต่งตัวนะคะ เป็นนักเรียนญี่ปุ่นสาวสุดแซ่บนั่นเองนะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมีภารกิจกันนะคะ เอาแหละก็อันดับแรกเลยนะคะ เดี๋ยวพี่นิวนะคะ ก็จะพามาดูหน้าตาของสาวญี่ปุ่นสุดแซ่บของเรากัน จะสังเกตว่าตอนนี้เราใส่ชุดนักเรียนอนิเมะญี่ปุ่นอยู่นะ พอเราเห็นแบบนี้แล้วนะคะ มันดูไม่เหมือนกับว่าเป็นเกม Roblox เลยนะทุกคนนะ ด้วยความที่รูปร่างมันเป็นอวตารแบบใหม่นั่นเอง เดี๋ยวขอซูมหน้าตาก่อนนะ จะบอกว่าเอ่อพี่นิวว่าขอบตามันดูดำๆไปหน่อยนะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนหัวดีกว่านะ เดี๋ยวเรามาเอาหัวนี้กันฟึบ เอ้ย อันนี้ค่อยแบบว่าดูน่ารักขึ้นมาหน่อยนะคะ เอาหน้านี้แหละ เอ๊ะ หรือว่าจะเอาหน้านี้ดีฟึบ อุ้ย เดี๋ยว มันจะดูหลอนเกินไปนะ มีสามตาเลยเหรอ เอาเป็นหน้านี้ละกันนะคะ อุ้ยน่ารักโมเอะมากๆเลยนะคะเนี่ย ถ้าเกิดเป็นนักเรียนใช่ไหมก็ต้องมีกระเป๋านักเรียนนั่นเองนะ เดี๋ยวเราลองมาใส่กระเป๋าให้กับตัวละครเรากันดีกว่านะคะ สมมุติลองเป็นกระเป๋าสีส้มอันนี้ดูนะฟึบ โห เดี๋ยวนะ เออ นี่มันกระเป๋านักเรียนหรืออะไรกันครับเนี่ยทำไมมันใหญ่ขนาดนี้ งั้นเดี๋ยวลองเป็นกระเป๋านี้ละกันฟึบ อ่า โห เดี๋ยวทุกคนนะ จะบอกว่ากระเป๋าแต่ละอันนี่คือใหญ่เกินตัวตัวละครเรามากเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นพี่นิวว่าไม่ต้องใส่กระเป๋าดีกว่านะ เอาล่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะใช้ตัวละครนี้นะคะ เข้าไปเล่นในเกม Roblox แล้วก็ไปทำภารกิจใน map ต่างๆกัน ไปดูกันนะคะว่าจะเป็นภารกิจอะไร เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ใน map Brookhaven กันนะคะ คนอาจงงว่าเอ๊ะเดี๋ยวนะ ตัวละครตอนแรกที่เราแต่งเนี่ยมันดูเซ็กซี่กว่านี้นี่ แล้วก็ดูสวยกว่านี้ทำไมเป็นรูปร่างแบบนี้ล่ะ ก็เพราะว่าถ้าเกิดเราเข้ามาในเมือง Brookhaven ใหม่ๆนะคะ ตัวละครเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ก่อนนอกจากว่าเราจะกดตรงนี้นะทุกคนนี่ แล้วกดเยี่ยมนะคะ ตัวละครของเราเนี่ยถึงจะกลายเป็นรูปร่างเซ็กซี่ แต่ว่าพี่นิวจะไม่ทำแบบนั้นนะทุกคนนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดสอบสังคมนะทุกคน โดยการที่เรานะคะ จะไปให้ดอกไม้กับคนในแมปกันนะคะ ไปจ้ะ ก็มาดูกันว่าถ้าเกิดเรารูปร่างแบบนี้เนี่ย จะมีคนรับดอกไม้จากเราหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดคนคนนั้นไม่ยอมรับดอกไม้จากเรา เราเนี่ยก็ค่อยเปลี่ยนแบบว่าเป็นรูปร่างแบบเซ็กซี่แล้วกันนะ เป็นการทดสอบสังคมนั่นเอง มา มาที่คนแรกเลยนะจ๊ะ โดยที่มาที่ชายหนุ่มคนนี้เอ้ย เดี๋ยวนะ แต่งเป็นแซนเหรอเนี่ย อ่ะ เราก็ทำการให้ดอกไม้กับเขาไปนะจ๊ะ นี่ค่ะ กดให้เลยจ้ะ ดูซิว่าเขาจะรับดอกไม้จากเราไหม นี่นาย เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่าเขาไม่รับอะคือแบบว่าพี่นิวกดส่งดอกไม้ให้กับผู้ชายคนนี้แล้วนะคะ แต่ว่าเขาก็ไม่รับดอกไม้จากเรา นาย นี่นาย ไปแล้วเล่นสเก็ตบอร์ดไปแล้ว งั้นเดี๋ยวเรานะลองเปลี่ยนรูปร่างเป็นแบบเซ็กซี่แล้วกันนะทุกคนนะ ฟืบ มาแล้วจ้า ตอนนี้นะคะ พี่นิวก็ทำการเปลี่ยนรูปร่างเป็นแบบว่านักเรียนญี่ปุ่นเซ็กซี่แล้วนะคะ งั้นเราลองมาให้ดอกไม้กับนายคนนี้แล้วกันนะ โอ้โห ดู <laughs> นี่นายโอเคจ้ะอ่ะลองให้ดอกไม้ดูนะคะไปกดส่งให้กับเขาไปเลยดูซิว่าเขาจะยอมรับดอกไม้จากสาวเนี่ย โอเคจ้าเดินหนีเลยจ้าแล้วก็วิ่งไปนู่นเลยจ้าเอ๊ยยังไงเนี่ยสงสัยว่าคนในเมืองนี้ไม่ชอบสาวญี่ปุ่นเนี่ยเฮ้ยงั้นเดี๋ยวเราลองมาให้ดอกไม้กับผู้หญิงคนนี้แล้วกันนะคะนี่จะให้กับผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะถ้าเกิดเขารับแปลว่าอ่าคนนี้เขารับเย่ เย่เอาเฮ้ยเอาปืนออกมาทำไมอ่ะเดี๋ยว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 ใจเย็นเดี๋ยวเราให้ดอกไม้เธอนะโอ้เอายิงด้วยเป็นไงล่ะโอ้โหขอบคุณมากเพื่อนขอบคุณหลายรับดอกไม้ไปจากเราแล้วยังจะมายิงเราอีกต่อไปเรามาให้ดอกไม้กับผู้หญิงคนนี้ดีกว่านะจ๊ะอ่า ให้ไปเลยจ้า ถ้าเกิดเขารับเนี่ยแปลว่าแสดงว่าเขาก็อ่าเขารับไปแล้วนะจ๊ะยูฮูเดี๋ยวนะส่วนมากมีแต่ผู้หญิงรับดอกไม้จากเราแสดงว่าเธอชอบนักเรียนญี่ปุ่นใช่ไหมเนี่ยแล้วตอนนี้ก็มีคนรับดอกไม้จากเราไปสองคนแล้วต่อไปเรามาให้ดอกไม้กับเธอคนนี้ดีกว่านะจ๊ะโอ้โหจะบอกว่าเธอคนนี้แต่งตัวสีสันจี๊ดจ๊าดเหมือนเราเลยอะดูสิอุ้ยเอ้าเธอเธอแบนเราทำไมอะเอ้ยอะไรกันเนี่ยเราโดนแบนแล้วนะคะอุ๊ยโป๊โป๊เดี๋ยวนะขอใส่ชุดก่อนโป๊โป๊ไม่ได้โอเคใส่ชุดเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปให้ดอกไม้กับใครดีเออเดี๋ยวนะเธอสองคนนี้มายืนจ้องหน้ากันทำไมเนี่ยอุ้ยจะบอกว่าทำผมทรงเดียวกันสามคนเหรอเนี่ยให้ดอกไม้กับใครดีอะให้ดอกไม้กับเธอคนนี้ละกันนะไปจ้าให้ไปเลยดูซิว่าเธอจะรับดอกไม้จากเราหรือเปล่ารับเธอ รับเธอนะอ้าวสรุปแล้วเธอไม่รับดอกไม้จากเราอะงั้นเราก็มาให้ดอกไม้กับเธอคนนี้แทนแล้วกันนะฟืบอ่าดูซิว่าเธอจะรับไหมฟาบนะคะ รับไหมจ๊ะ รับเธอจ้า รับไหมจ๊ะอ่าแล้วไม่รับจ้างั้นเรามาที่ผู้ชายคนนี้ดีกว่านะไปด้วยจ้าขอซ้อนท้ายไปด้วยนะจ๊ะแล้วเราก็ทำการกดดอกไม้ให้กับผู้ชายคนนี้ไปเลยจ้าฟาบดูซิว่าเขาจะรับดอกไม้จากสาวญี่ปุ่นน่ารักน่ารักแบบเราอุ้ยเขารับไปด้วยอ่ะอ่าแสดงว่านายมีใจให้เรานะถ้าเกิดนายรับดอกไม้ไปอ่ะว่าแต่นายคนนี้คืออะไรอ่ะเดี๋ยวนะมอไซค์คันนี้มันนั่งได้สามคนเหรอเนี่ยอย่างเท่เลย <laughs> โอเคอุ้ยแล้วก็เขาเปลี่ยนสีดอกกุหลาบเราด้วยนะเนี่ยมาที่ตรงนี้ดีกว่าว้าวมีคนอยู่เยอะเลยจ้าอ่าเป็นไงจ้าโอ้กำลังแบบว่าถือปืนยิงกันด้วยอ้าวสวัสดีจ้าน้องวันพุธเดี๋ยวเรานะคะส่งดอกไม้ให้กับน้องวันพุธแล้วกันนะจ๊ะนี่เลยส่งดอกไม้ให้กับน้องวันพุธไปเลยฟ้าบ ดูซิว่าน้องวันพุธจะรับดอกไม้จากเราหรือเปล่า เดี๋ยวกดส่งอีกรอบ วันพุธไปไหน วันพุธจ๋าจะบอกว่าฉันเป็นแฟนคลับเธอนะเธอรับดอกไม้จากเราหน่อยได้ไหมวันพุธนี่เธอจะเดินไปไหนวันพุธโอเคสรุปว่าวันพุธไม่ยอมรับดอกไม้จากสาวญี่ปุ่นแบบเรางั้นเรามาให้ดอกไม้กับผู้ชายคนนี้แล้วกันนะจ๊ะเอ้ยเดี๋ยวนะทำไมเป็นผู้ชายแต่ว่าใส่เสื้อผู้หญิงสุดยอดเลยอะลองให้ดูนะจ๊ะนี่เขายืนหลับอยู่หรือเปล่าเนี่ยถ้าเกิดเราส่งดอกไม้ให้ไปเขาจะรับไหมโอเคสงสัยว่าเขายืนหลับอยู่นะมาที่ตรงนี้ดีกว่านะจะบอกว่าตรงนี้หนุ่มๆเพียบเลยโอเคแล้วก็ส่งให้ใครก็ได้นะเอาให้คนนี้ละกันนะไปจ้ะดูซิว่าเขาจะรับดอกไม้จากเราไหมรับไหมอ่ะ รับเถอะนี่นาย รับไหมจ๊ะ เอาไม่รับเหรอ นี่เธอมาส่งดอกไม้กับแฟนฉันทำไมอ่ะ แฟนฉันนั่นน่ะคนนั้นน่ะ อ้าวสรุปว่าคนนั้นเป็นแฟนนายเหรอ โทษที งั้นเราส่งดอกไม้ให้กับนายได้ไหมล่ะ อ่ะลองดูนะคะเผื่อว่าเขารับ อ่ะดูนะจ๊ะ รับไหมจ๊ะ อ้าวรับด้วยจ้า อ้าวแล้วก็เก็บอย่างไวเลย อ้าว <laughs> ต่อมาเราเปลี่ยน map ดีกว่า อุ๊ย จะบอกว่าพอตัวละครเรานะคะมาเข้าใน map นี้ทำไมดูสวยกว่า map Brookhaven ก็ไม่รู้ ดูสิ ดูแบบว่าหน้าตาสวยกว่า map Brookhaven อีก จะบอกว่าใน map นี้มันก็คล้ายๆกับ map Brookhaven นะคะ มันมีการแบบว่าส่งของให้กันได้เหมือนกัน อ่ะก็มาดู item กันว่ามีอะไรบ้าง เมื่อกี้ map Brookhaven เราทำการส่งดอกไม้ไปใช่ไหม แต่ว่าใน map นี้นี่เลย เราน่าจะทำการแบบว่าส่งตุ๊กตาหมีนะคะ ให้กับคนใน map นี้กันอ่ามาดูกันนะคะว่า พวกเขาเนี่ยจะยอมรับตุ๊กตาหมีจากสาวญี่ปุ่นสุดแซ่บแบบเราหรือเปล่านะจ๊ะ เดี๋ยวขอหาก่อนนะว่าจะให้ตุ๊กตาหมีกับใครดี ให้กับสาวๆตรงนี้ละกันนะจ๊ะอ่าว่าไงจ๊ะ นี่เลย ให้กับเธอคนนี้ดีกว่านะ ไปจ้า นี่เลยทำการให้ไปเลยจ้ะ ดูนะว่าเธอจะรับตุ๊กตาหมีจากเราไปหรือเปล่า รับไหมอ่ะอุ้ยจะบอกว่าเอ้ายังไง เฮ้ยไม่รับหรอ งั้นเราลองให้อีกรอบนึงนะ อ่ะเราลองกดให้อีกรอบนึงฟึบยังไงอ่ะ เธอไม่ชอบหมีหรอ ทำไมไม่ชอบล่ะ อุ๊ย รับไปแล้วยูฮู ในสุดเพื่อนเราก็ยอมรับตุ๊กตาหมีไปแล้วนะจ๊ะ แล้วดูรองเท้าเพื่อนเราเนี่ยเป็นรองเท้าหมีด้วยนะอ่าแสดงว่าเพื่อนเราชอบหมีเนี่ย อุ๊ย จะบอกว่ามีเด็กน้อยด้วยเหรอเนี่ย โอ้โห ในแบบนี้มีเด็กน้อยด้วยนะคะ นี่เลยเด็กน้อยคนนี้น่ารักมากเลยอ่ะ งั้นเดี๋ยวเราให้ตุ๊กตาหมีเด็กน้อยคนนี้ไปแล้วกันนะ ไปเลยจ้าอ่ะดูกันนะว่าเธอจะรับตุ๊กตาหมีจากเราไปไหมเฮ้ย เธอรับตุ๊กตาหมีจากเราไปด้วยอ่ะ อุ้ยน่ารักมากเลย คิ้วสุดๆเนี่ยฮะ อุ้ยแล้วเธอก็เล่นตุ๊กตาหมีด้วยนะ รู้สึกว่าตุ๊กตาหมีนี่คือ จะตัวใหญ่เท่าเด็กคนนี้แล้วเนี่ย อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ อุ้ยเราสามารถอุ้มเด็กได้ด้วยทุกคน น่ารักมากเลยนี่ไง ไปลูก เดี๋ยวแม่จะพาลูกไปเล่นน้ำทะเล ไปไหมจ๊ะ ถึงลูกจะไม่เล่น แต่แม่ก็จะพาไป ลงไปเล่นสิอ่า ว้าว บอกว่าเป็นน้ำทะเลที่ เดี๋ยวนะ คือยังไง คือเป็นน้ำทะเลที่ เอ่อ ดูไม่มีอะไรเลยนะสักอย่าง เดี๋ยวแม่จะปล่อยให้ลูกไปเล่นทรายนะลูก ไปจ้ะ ไปเล่นทรายเลยจ้ะ จะทำอะไรก็ทำเลยจ้ะ โอเคลูก โอ้โห ดูลูกเราคลานไปกับทรายสิ ไปแล้วนะจ๊ะ ลูกเราวิ่งไปแล้วจ้ะ ต่อมาเรามาให้ตุ๊กตาหมีกับ เอ่อ ผู้ชายคนนี้แล้วกันนะจ๊ะ เขาชื่อว่าชาลี โอ้ ชื่อพอด้วย ดูซิว่าเขาจะรับตุ๊กตาหมีจากสาวญี่ปุ่นสุดแซ่บไปหรือเปล่านะจ๊ะ ฟึบให้ไปเลยจ้ะ รับไปไหมจ๊ะ รับเถอะจ้า รับไหมจ๊ะ อ่า ไม่รับเหรอจ๊ะ โอเค สรุปว่าผู้ชายคนนี้ไม่รับตุ๊กตาหมีจากเรา อ๋อ ที่เขาไม่รับก็เพราะว่าเขามีเอ่อมีภรรยาแล้วก็มีลูกแล้วนะคะ น่าพากันขึ้นรถไปด้วย แม่ นี่เราไปให้ตุ๊กตาหมีกับคนมีเจ้าของเหรอเนี่ย ไม่น่าเลย เดี๋ยวเราลองกลายร่างเป็นเด็กดูดีกว่านะทุกคนนะ ไปจ้ะ เดี๋ยวนะ <laughs> แล้วตอนนี้ ตอนนี้เนี่ยเออ สาวญี่ปุ่นสุดแซ่บนะคะ ก็ได้กลายร่างเป็นเด็กแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นเด็กแต่ก็ <laughs> คือจะบอกว่าตอนนี้ตลกตัวเองมากเลยนะเนี่ย แล้วเราก็มีเพื่อนนะทุกคนนะหวัดดีจ้าหวัดดีจ้านี่เธออะไรเนี่ย นี่เธอเอาเด็กมาอุ้มเหรอ อุ๊ย เดี๋ยวเราขออุ้มเด็กด้วยบ้างดีกว่านะ เราก็เอาเด็กออกมาอุ้มเลยจ้า โอ้โห รู้สึกว่าเด็กจะตัวใหญ่กว่าเราอีกเนี่ย เอาละค่ะวันนี้นะพี่นิวก็ได้แต่งตัวเป็นสาวนักเรียนญี่ปุ่นสุดแซ่บนะคะ นี่เลย แล้วก็มาทำภารกิจแบบว่าให้ดอกไม้ให้สิ่งของกับคนในเกม ปรากฏว่าก็มีทั้งแบบว่าบางคนรับบ้างบางคนก็ไม่รับนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบแบบว่าแนวอนิเมะญี่ปุ่นนั่นเองนะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะ ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบายจ้ะ จุ๊บจุ๊บเพื่อนเราโตกันหมดแล้วอะ อ้าวแบบนี้เราก็แบบว่าขอกลับร่างเดิมได้ไหมล่ะ เพราะว่าเพื่อนเราโตกันหมดแล้วเราเป็นผู้ใหญ่เลยแล้วกันนะ นี่เป็นไง เราก็เป็นผู้ใหญ่เหมือนเพื่อนแล้วนะคะ เฮ้ยรู้สึกว่าพวกเราโตไวเหมือนกันนะเพื่อนนะ ใช่ใช่เราโตกันไวมากเลยอะ
Oh.